ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ Spraynam จะเล่าประสบการณ์นะคะ ที่สถานการณ์ที่สนามบินนะคะ ตั้งแต่ Spraynam เริ่มเดินทางจากสนามบินฝรั่งเศสวันที่ สิบเจ็ด นะคะ จนมาถึงประเทศไทย วันนี้ก็กักตัวอยู่ที่ไทยประมาณ เข้าวันที่สามแล้วนะคะ ก็คือจะมาเล่าสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ที่สนามบินว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อย่างที่บอกคือว่าประเทศฝรั่งเศสนะคะ เขาห้ามคน คนในประเทศออกจากประเทศนะคะ แล้วก็สั่งปิดประเทศอยู่นะคะตอนนี้ ซึ่งการที่คุณจะออกจากประเทศ คุณจะต้องมีใบชัวร์ใบการตรวจโควิดอะไรที่จะต้องโชว์นะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะ อย่างไทยเรานี่ก็หลายขั้นตอนไทยเรานี่คือจะเยอะกว่าเขานะคะ การตรวจอะไรจะเยอะตรวจโควิด ตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ ซี โอ อี ค่ะ เอ เอส เอ เอส คิว เอ แอล คิว นะคะ บัตร ใบ Fit to Fly นะคะ ใบที่จะต้องโชว์ให้เห็นนะคะ ชัวร์ๆเลยคุณต้องตรวจโควิดก่อนนะคะ ตรวจโควิด ตรวจสุขภาพก่อนบินนะคะ Fit to Fly ก็ในส่วนของกรณีของ Spraynam นะคะ ที่ ที่ ที่โดนก็คือว่า ช่วงที่เขาตรวจนะคะ ตรวจอย่ายกกระเป๋านี้นะคะ เขาก็เช็คแล้วเราก็สอบถามว่าอย่างกรณีของเรานี้ มันเป็นใบออกจากคุณหมอฝรั่งเศสนะคะ ช่วงช่วงนั้น ช่วงนั้นก็จะ จะไม่แน่ใจว่าให้ออกเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ไหม ไม่แน่ใจก็เลยสอบถามจากพนักงาน ของอิมิเรตนะคะ ว่าถ้าอย่างเรามีใบ ตรวจโควิด แต่เป็นภาษาฝรั่งเศสนี่ได้ไหม ช่วงนั้นเขาก็เช็คกันอยู่นะคะ เช็คแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อความชัวร์เขาก็ติดต่อไปที่สถานทูต สถานทูตไทยนะคะ ว่า เป็นภาษาฝรั่งเศสได้หรือเปล่านะคะ เราก็ยืนรอนะ คนก็เยอะยืนรอรอสักพักหนึ่งเลยค่ะ กว่าจะตรวจกว่าจะอะไรเพื่อความชัวร์ต้องรอการ ตอบกลับนะคะ ช่วงนั้นที่ยืนรอก็ใจไม่ดีแล้ว เพราะว่าเราคิดว่าเราเตรียมพร้อมเอกสารอะไรทุกอย่างแล้วน่าจะจะจะรอดนะคะ จนเขาเช็คจนได้รับการตอบกลับจากสถานทูตไทยว่าโอเครับได้นะคะ การตรวจโควิดทางหมอก็มันเป็นภาษา ฝรั่งเศสนะคะก็โอเคผ่าน แต่เวลาที่เราจะไปตรวจสุขภาพคือมัน เราจะปริ้นออกมาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ Fit to Fly นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ และทีนี้จากที่ Spraynam เห็นนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเอกสารเตรียมไว้ทุกคนเลยนะคะ ก่อนที่จะจะเข้าตรวจนะคะ ตรวจคนเข้าเมืองคนออกนอกเมืองนะคะ ต้องโชว์ทุกคนคือชุลมุนมาก จะช้ามากนะคะ ช้ากว่าปกติเพราะว่าเขาตรวจ ตรวจละเอียดมากนะคะ ตอนนั้น แล้วสุดท้าย Spraynam คือผ่านจุดนั้นมาได้ก็คือโล่งใจนะคะ ผ่านจุดหนึ่งมาแล้ว แล้วทีนี้ Spraynam ก็ต้องไปต่อเครื่องนะคะ ที่ดูไบ ทีนี้พอไปรอที่ดูไบนะคะ ก็ต้องมีการตรวจอีกนะคะ ทีนี้ เราก็จะนั่งรอเขาก็จะมีพนักงานนะคะ เดินมาถามว่าคุณจะเดินทางไปประเทศไทยใช่ไหม คุณมีใบนี้ใบนี้ไหม เขาก็ขอดูเช็คเราเลยนะคะ เช็คอีกรอบนะคะ เราก็โชว์โอเคผ่านนะคะ เขาเห็นเขาก็โอเค เขียนคำว่าโอเค คือเราสามารถเข้าข้างในได้ ทีนี้มีคู่คู่หนึ่งนะคะ สามีก็ น่าจะเป็น สามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ พอเขาเช็คแล้วประมาณว่าแล้ว fit to fly คุณภาษาอังกฤษมีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาต้องการ fit to fly เป็นภาษาอังกฤษ จากที่เราได้ยินเขาก็เหมือนกับกำลังชุลมุน คือไม่แน่ใจว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เขายืนคุยยืนรอเหมือนซีเรียสกันมากนะคะ เพราะว่าเขาเหมือนจะไม่มีอะไรประมาณนั้นไม่แน่ใจ อืม แล้วพอนั่นแหละเขาทำการตรวจตามตามไรไม่รู้อาจจะ ตรวจแล้วมีอะไรครบหรือเปล่าก็เลยเออก็เห็นเขาได้ขึ้นเครื่องกลับไทยมากับเรานะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วย <laughs> ตอนแรกเห็นสีหน้าเขาก็เหมือนกับกลัวกลัวตกเครื่องนะคะ กลัวเหมือนกัน เพราะว่าตรวจตรวจละเอียดยิบมากนะคะ ค่ะ ค่ะ และก็ช่วงที่รออยู่ที่ดูไบก็เจอกลุ่มเพื่อนนะ เพื่อนคนผู้หญิงไทยนะคะน่าจะรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน แล้วก็คุยกันเม้าท์มอยอะไรเงี้ย เออ ก็ฆ่าเวลากันไปนะคะ อืม ทีนี้ก็เล่าเกี่ยวกับการกักตัวกักอะไรเงี้ยว่าที่พักเป็นอะไรเราก็เล่าไปจนได้เวลาขึ้นเครื่องนะคะ <laughs> จากนั้นเราก็เข้าข้างในเตรียมพร้อมขึ้นเครื่องไปนะคะ ทีนี้พอช่วงที่อยู่บนเครื่องนะคะ โอ้ย เป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะ ช่วงที่ว่าคือทั้งจากอ่า ฝรั่งเศสมาดูไบคือที่ของ Spraynam คือโล่งเลยนะคะ สามที่นั่ง <laughs> สามที่นั่งคือเราจองคนเดียวเลย <laughs> คือสบายมาก ก็เลยก็เลยเอาที่พักแขนนะคะขึ้นแล้วก็นอนสามารถนอนยาวได้เลยนะคะ <laughs> หลับสบาย <laughs> ชอบมาก แล้วพอมาเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบนะคะ ก็ได้ที่นั่งแบบว่า เออ ที่ของเราไม่มีใครมามาร่วมด้วย เราก็สามารถนอน นอนยาวได้อีกนะคะ <laughs> คือโอเคได้หลับยาวนอนสบาย แล้วพออ่า อ่า กัปตันนะคะบอกว่าจะถึง กำลังจะเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ โอ้โห ณ ตอนนั้นอารมณ์รู้สึกชื่น ชื่นใจมาก เราก็จะถึงไทยแล้วอะไรเงี้ย เราเข้าเขตประเทศไทยแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดีใจมากว่ามาถึง ทีนี้ก็จะเห็น คู่ สามีภรรยานะคะคู่หนึ่งนะพอเขาเตรียมใกล้จะถึงไทยนี่เขาเขาดีใจดีใจสุดๆนะคะช่วงที่เครื่องลง ผู้หญิงอ พอพอพอเครื่องเขาจอดนะคะสังเกตจากผู้หญิงคนนั้นเขาแบบว่า ลุกขึ้นยืนแล้วแบบเต้นรำนะคะฉันถึงเมืองไทยแล้วฉันถึงเมืองไทยแล้วอารมณ์เดียวกันเลยที่มีความสุขเขาดีใจนะคะต่างชาติเขาดีใจที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยที่มาเมืองไทยนะคะเราเห็นแล้วก็เออเขาเขารู้สึกคงจะชอบประเทศไทยมากนะคะ <laughs> แล้วทีนี้ พอถึงนะคะขั้นตอนการตรวจก็จะละเอียดยิบมากนะคะ พอลงไปก็จะมี พนักงานอะไรมาตรวจกันเยอะนะคะตรวจ พี่พยาบาลนะคะพี่พยาบาลเตรียมรอรับ การต้อนรับเป็นอย่างดีจะยืนเรียง ใครมาจากประเทศนี้ใครมาจากดูไบนะคะก็จะมีเก้าอี้เตรียมพร้อมให้นั่งเรียงกันเลยนะคะนั่งเรียงกันเลย แล้วจากนั้นก็จะมีพี่พยาบาลแต่ละคนเขาก็จะมาตรวจเอกสารอีกรอบนะคะเตรียมตรวจเอกสารว่าเรามีอะไรบ้าง ครบหรือเปล่าคุณเตรียมเอกสารคุณตรวจโควิดมาไหมเขาตรวจรายละเอียดยิบนะคะ คุณจะต้องกักตัว เอ เอส คิว เอ แอล คิว มีใครต้องกักตัวแบบไหนแบบไหนเขา ทำจดรายละเอียดแล้วก็จะมีแขวนนะคะแขวนป้ายนะคะอย่างของ Spraynam ก็เป็น A เอ แอล คิว นะคะก็คืออยู่ต่างต่างต่างเขตนะคะ ก็ ป้ายไปจากนั้นพอ step นี้ผ่านไปเขาก็เรียกให้ทุกคนยืนขึ้นแล้วก็ผ่านรอค่อยๆไปพอไปถึงก็จะเข้าไปอีกเพื่อให้สัมภาษณ์และตรวจวัดไข้เรานะเพื่อให้สัมภาษณ์และตรวจวัดไข้แล้วก็ สอบประวัติเราอีกรอบนะคะ จากนั้นพอผ่านพออะไรเสร็จเดินไปก็จะมีพี่พยาบาลรออีกจุดนึงคือหลายขั้นตอนหลาย step มากจะรอนะคะรออีกเอ่อแล้วก็ตรวจเราอีกเออว่าโอเคคุณผ่านตรงนี้ไหมพอผ่านจุดนี้ไปเขาก็จะพากันไปคุณเดินตามที่เขาจะมีพยาบาลคอยยืนบอกเราทุกตลอดทุกการการเดินทางเลยนะคะเออตลอดการเดินทางเลยแบบโอ้โห ละเอียดยิบเลยนะคะเออก็จะมีการตรวจทุกขั้นตอนตรวจทุกขั้นตอนแล้วทีนี้พอ ก่อนจะเข้าประเทศก็มีการตรวจนะคะตรวจผ่านอะไรเสร็จโอเคเราผ่านไปแล้วพอไปเอากระเป๋าไปอะไรเขาก็เดินตามไปก็จะมีพี่พยาบาลนะคะรอรอเราอีกนะคะว่าจะต้อง ตรวจเช็คว่าใครอยู่ไปที่พักโรงแรมไหนอะไรยังไงนะคะเขาก็จะมีชื่อเรียก คนนั้นคนนี้ไปพักที่นี่ใช่ไหมคะอะไรเงี้ยเราเออเราก็โอโอเคใช่ค่ะพักที่โรงแรมนี้ใช่ไหมคะโอเคเขาก็ เช็คทุกอย่าง พอพออได้คนที่พักครบอะไรแล้วนะคะ ก็ พาเดินทางไป ขึ้นรถนะคะ ก็จะมีรถตู้นะคะ รับเดินทางมาที่พักนะคะ ก็นั่งหลับมา <laughs> เพลียมาก พอมาถึงที่พักนะคะ ก็ใช่ว่าจะเข้าได้เลยนะคะ ก็ต้องมีการพี่พยาบาลก็ต้องมาตรวจเราอีกนะคะ ตรวจเช็ควัดไข้อีกทีหนึ่งนะคะ เช็ควัดไข้เราแล้วก็ ทำ จดประวัติจดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาที่ห้องห้องพักนะคะ พอตรวจเช็คประวัติอะไรเสร็จก็พี่พยาบาลเขาก็จะให้ แมสนะคะ แล้วก็มีตัวตรวจไข้นะคะ ตรวจไข้เราจะต้องตรวจทุกสอง สองครั้งนะคะต่อวันก็คือรอบแปดโมงกับรอบแปดนาฬิกานะคะสองครั้งนะคะที่จะต้องส่งรายละเอียดไปให้กับคุณหมอนะคะ ไม่มีการเข้ามาที่ห้องเลยนะคะ คือเราเราจะมีที่ตรวจเช็คทุกอย่างแล้วก็ส่งไปอย่างของ Spraynam คือไลน์ใช้ไม่ได้ก็ส่งไปทาง Messenger นะคะ ส่งไปทาง Messenger ให้กับพี่พยาบาลเขานะคะ ก็คือตามว่าโอ้ประทับใจมากนะคะ พยาบาลทุกคนดูแลใส่ใจและพูดเพราะดูแลดีมากนะคะ เหมือนเขาเต็มที่เต็มใจในหน้าที่ของเขามาก ก็รู้สึกว่ามาไทยแล้วเรารู้สึกเอออบอุ่นเนาะ เห็นเขาดูแลใส่ใจรายละเอียดความสะอาดนี่โหสุดยอดมากค่ะ ที่สนามบินนะคะ จะเข้าห้องน้ำตรงไหนอะไรยังไงนี่โหสะอาดมาก แบบแบบ ถือว่ายอมยอมรับในการดูแลนะคะ ดูแลปฏิบัติหน้าที่นะคะ ของทุกคนของพี่พยาบาลทุกคนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นนะคะ ถือว่าสุดยอดจริงๆ ยอมรับเลยค่ะว่าการดูแล ดูแลดีมากค่ะ จนกระทั่งมาถึงที่พักอะไรไงก็ใส่ใจทุกอย่างนะคะ พอเข้าห้องพักอะไรสะอาดทุกอย่างหมดนะเราก็รู้สึกเออมันมันอุ่นใจเนาะอุ่นใจสบายใจที่ไทยเราสุดยอดแล้วค่ะ โอเค Spraynam ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้ กักตัววันที่สามแล้วก็ สู้ๆมีความสุขต่อไป <laughs> ในห้องกักตัวของเรา <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ